Y2K
<laughs> เขาไม่ซอฟ
พี่ธีใจเย็นๆลูก
ขันบิดแก้ม อุ้ย I'm sorry
พื้นอะไรหรอ มันไม่ลื่น ไม่มันลื่น
หมอม
อ๋อ เพราะมันเคลือบเงาไงวันหลังต้องไม่เคลือบเงา
ทำไมอ่ะ
มันขูดไป
เกี่ยวเหรอเรามีประเด็นดราม่าอีกแล้ว
ก็ไอ้ล่าสุดละมั้งที่มีคนบอกว่าเธอไม่อุ้มอัญญาเพราะอัญญาไม่สวย คืออันเนี้ยต้องขอ
บ้าดูสิน่ารักจะตายดูสิ
ไม่อันนี้ต้องขอบอกก่อนว่าเราอ่ะไม่ได้พูด เยินเยอะตรงนั้นน่ะเพราะว่าคนมาบอกว่าลูกเราไม่สวย
อืม
คือลูกไม่สวยไม่เป็นไรคือมัน subjective มันแล้วแต่คนจะแบบชอบไม่ชอบอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่าตัดสินเราเพราะว่าเราไม่อุ้มลูกเพราะว่าเราคิดว่าลูกเราไม่สวยไม่ใช่
อืม
ลูกเรายังไงก็สวยสำหรับเราเสมอ ถูกไหม
สวยจะตาย น่ารัก
จะว่าลูกฉันไม่สวยก็ไม่เป็นไรหรอกแล้ว
งงงงงง พอจะถ่ายหนูเยอะๆเลย เจ้าน่ารักพอจะแก้มยุ้ย ดูสิ นี่ใส่ชุดสวยด้วยกระโปรงมีสุ่มด้วย น่ารักมากๆเลย <laughs>
ลูกสะดุ้งนิดนึงวืด สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอัญญาหนูชื่ออัญญานะคะ
ชื่ออัญญาลินค่ะ
หนูชื่ออัญญาลินนะคะ
อัญญาลิน
อุ๊ยพรุ่งนี้ก็4 เดือนแล้วฮะ
4 เดือนค่ะ tomorrow
Tomorrow เฮ้ยหรือว่า today
วันนี้วันที่22 เหรอ
ยี่ วันนี้21
พรุ่งนี้สิ
อืม
พี่พีไม่เป็นไรน้องพี่ให้
อืม ทำอะไรกันลูก
จะจับต้นไม้กัน
แต่ต้นไม้เหรอต้นไม้จะเจ็บไหมนะ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเหรอ
เพราะว่าต้นไม้มันยาว
<laughs> ต้นไม้เขายาวเหรอครับ
รู้จักต้นไม้แล้วนะ
คุณลาออส่งมา50 ดวง
โอ้เบาๆเบาๆเบาๆลูก
มีแค่แพ้ได้ไหม
ฮะ
เมื่อกี้พี่นุชเขาไปตลาดอ่ะเธอให้เงินเขาไปปะ
ให้ไปแล้วสิ
อ๋อโอเค
เมื่อกี้ตอนที่เข้าไปใส่เข็มขัด ก็ทวงตังเลยบอกว่าอาซ้อมมาแล้ว
<laughs>
มาทวงตังเลยจะแบบว่าไปตลาด แล้วถามว่าจะเอาเท่าไหร่อย่างนี้
<laughs>
มีการทวงของเก่าด้วยนะว่าของเดิม500
เขาเลย500ยังไม่ได้จ่าย
จ่ายมาก่อน
โอเค
เฮ้ยอัญญาเขาขาวกว่าเราอีกนะบีม
ระวังนะลูกหืม อัญญาขาวขึ้นนะจริงๆอ่ะ
อัญญาเขาขาวกว่าเราอีกอะ
อืม
โอ้ใช้ได้นะลูก แฮปปี้ชมพูด้วย
ขาวชมพูส
หมามีเหลือง
ิ คุณมาริกาส่งมา45ดวง คุณพัชราพรบอกว่าใครดราม่าทุบเลยค่ะทุบคืออะไรอ่ะ
ก็คือเหมือนกับจัดการอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อ คุณพัชราพรส่งมา100ดวง คุณคิวมานีคิวมานีบอกว่าเป็น FC จากสปป.ลาวนะครับ
แต่เดี๋ยวนี้นะสิ่งที่ต้องระวังยิ่งกว่าก็คือ
คืออะไร
ช่องข่าวต่างๆ
อ๋อใช่
โอ้ บางทีเราก็แบบว่าเวลาเราไลฟ์เรารู้สึกว่าเราแบบคุยกับคนสนิทของเราใช่ไหมอยู่ในกลุ่มก้อนของเราอะไรอย่างนี้แต่
เธอจะเมนชั่นใคร
เออ ไม่ก็คือไม่ได้ว่าแต่แค่รู้สึกว่าเอ้ยเราต้องระวังตัวเป็นสองเท่าอะไรเงี้ยเพราะเวลาเขาตัดไปอ่ะแล้วเอาภาพนั้นอ่ะ
โค้ดคำพูดไปอ่ะพอเวลาโค้ดคำพูดโดยที่ไม่มีแบบ น้ำเสียงที่เราพูด
ไม่มี
มันดูแรงนะเออ
มันจะดูแรงเนาะ อย่างเช่นคำว่าหุบปาก
<laughs>
แต่นี้กวีก็ใช้คำหนักเหมือนกัน
แต่เราก็เป็นคนแบบประมาณนี้อยู่แล้ว
เป็นแบบพจนานุกรม ราชบัณฑิตยสถาน <laughs> ใช้คำโบราณ
น้องพี่ทำไปทำไมอ่ะลูกพ่อถามได้ไหม
เราเหยียบได้ตรงไหน
น้องพี่แต่ต้นไม้เขามีชีวิตนะลูกเขาจะเจ็บตายถ้าหนูตีเขาอะลูก เนี่ยดูสิหนูตีเขาเป็นรูเลย แทนที่มันจะเป็นใบไม้อย่างเงี้ยหนูตีแล้วใบไม้มันก็ร่วงลงมาแล้วมันก็เป็นรู ดูสิใบไม้เหี่ยวเลยใบไม้ตายเนี่ย พี่ตีเขาใบไม้เขาตาย
แล้วถ้าเขาร้องไห้ทำยังไงอ่ะ
พี่ไม่ตีเร็วได้ไหม
ได้ครับ อ่ะ พี่ธีไม่มาเดินเล่นเหรอลูกเหงื่อออกเหรอ?
พี่